สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarCrafted วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักและรีวิวรถขุดสุดล้ำแห่งปี 2026 ที่หลายคนรอคอยกันมานานนั่นก็คือ Doosan DX225 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย ดีไซน์ที่แข็งแกร่งและสมรรถนะที่ตอบโจทย์งานก่อสร้างและงานเหมืองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า Doosan DX225 รุ่นปี 2026 นี้เป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่จากรุ่นก่อนหน้า ทั้งในด้านกำลังเครื่องยนต์ระบบไฮดรอลิกการออกแบบภายนอกรวมไปถึงความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร ใครที่เคยใช้ Doosan มาก่อนจะสัมผัสได้ทันทีว่ารุ่นนี้ให้ความรู้สึกที่แตกต่างและพรีเมียมมากกว่าเดิม ถ้ามองจากดีไซน์ภายนอก DX 225 โฉมใหม่นี้มากับลุคที่ทันสมัยและแข็งแกร่งกว่าเดิม เส้นสายการออกแบบถูกปรับให้มีความเฉียบคมขึ้น ไฟหน้าและไฟส่องสว่างรอบคันถูกเปลี่ยนเป็นระบบ LED ที่สว่างชัดเจนและประหยัดพลังงาน ตัวเครื่องถูกเคลือบสีพิเศษที่ช่วยให้ทนต่อการขีดข่วนและการใช้งานหนักในไซต์งาน พร้อมกับโลโก้ Doosan ที่ดูโดดเด่นและบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ สำหรับเครื่องยนต์ Doosan DX 225 ปี 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษที่เข้มงวดระดับสากล ให้กำลังมากกว่า 170 แรงม้าแรงบิดสูงและตอบสนองได้รวดเร็ว เครื่องยนต์ยังมาพร้อมระบบประหยัดน้ำมันที่ช่วยลดต้นทุนการทำงานในระยะยาว ผู้ใช้งานหลายคนที่ได้ทดลองขับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เครื่องยนต์เดินเรียบเสียงเงียบลงและให้พลังต่อเนื่องแม้ในสภาพงานที่โหดที่สุด อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญของรุ่นนี้คือระบบไฮดรอลิกที่ถูกพัฒนาใหม่ ใช้เทคโนโลยี Smart Hydraulic Control ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการควบคุม ไม่ว่าจะเป็นการยกการขุดหรือการหมุนตัวเครื่องทุกการเคลื่อนไหวทำได้อย่างลื่นไหลและนุ่มนวลมากขึ้น คนขับจะรู้สึกได้ทันทีว่าการควบคุมรถขุดรุ่นนี้มีความเสถียรและตอบสนองได้ดีกว่ารุ่นเก่า ในส่วนของห้องโดยสารต้องบอกว่าหรูหราขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ปรับได้หลายระดับเพื่อรองรับผู้ขับขี่ทุกสรีระ หน้าจอควบคุมเป็นระบบสัมผัสขนาดใหญ่ ที่สามารถแสดงข้อมูลสำคัญได้อย่างครบถ้วน ทั้งข้อมูลการทำงานของเครื่องยนต์ สถานะการใช้พลังงานไปจนถึงระบบแจ้งเตือนเมื่อมีความผิดปกติ อีกทั้งยังรองรับการเชื่อมต่อแบบดิจิทัลทำให้ผู้ใช้งานสามารถบันทึกและส่งข้อมูลการทำงานไปยังออฟฟิศได้แบบเรียลไทม์ ระบบความปลอดภัยก็ถูกยกระดับเช่นกัน DX 225 ปี 2026 มีระบบกล้องรอบคันความละเอียดสูงที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยให้กับผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะอยู่ในไซต์งานกลางวันหรือกลางคืนก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจน มีระบบป้องกันการเอียงและระบบหยุดอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉินทำให้มั่นใจได้ว่าการทำงานทุกครั้งจะปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการออกแบบโครงสร้างให้มีความแข็งแรงทนทาน ตัวแชสซีและโครงเหล็กถูกเสริมกำลังเป็นพิเศษเพื่อให้รองรับงานหนักอย่างต่อเนื่อง อายุการใช้งานยาวนานและลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุง อีกทั้งยังสามารถเข้าถึงชิ้นส่วนสำคัญเพื่อการบำรุงรักษาได้ง่ายขึ้น ช่วยประหยัดเวลาในการเช็คสภาพและการซ่อมแซม Doosan DX225 ไม่ได้มีดีแค่กำลังหรือความทนทานเท่านั้น แต่ยังมุ่งเน้นไปที่การลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานจริง ๆ ในทุกชั่วโมงการใช้งานรถขุดรุ่นนี้สามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้น ใช้น้ำมันน้อยลง และมีความคงทนที่สูงกว่าส่งผลให้ผู้ประกอบการได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากขึ้น อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่นคือการออกแบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากจะผ่านมาตรฐานมลพิษระดับสูงแล้ว ยังใช้เทคโนโลยีลดการสั่นสะเทือนและลดเสียงรบกวน ทำให้สามารถใช้งานได้แม้ในพื้นที่ชุมชนโดยไม่รบกวนผู้คนรอบข้างมากนัก เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงหลายบริษัทก่อสร้างและเหมืองแร่ที่ได้ทดลองใช้ต่างยืนยันว่ารถขุดรุ่นนี้ให้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ทั้งในแง่ความเร็วความแม่นยำและความทนทานไม่ว่าจะเป็นงานขุดดินงานยกหินหรือการทำงานต่อเนื่องในไซต์งานใหญ่ๆ DX 225 ปี 2026 ก็สามารถทำได้อย่างไม่มีปัญหา สรุปแล้ว Doosan DX225 ปี 2026 ถือว่าเป็นหนึ่งในรถขุดที่ครบเครื่องที่สุดในตลาดตอนนี้ ทั้งดีไซน์ที่สวยล้ำเครื่องยนต์ที่ทรงพลังระบบไฮดรอลิกที่แม่นยำห้องโดยสารที่สะดวกสบายและระบบความปลอดภัยที่ทันสมัยตอบโจทย์ทั้งผู้ประกอบการที่มองหาความคุ้มค่า และผู้ขับที่ต้องการประสบการณ์การทำงานที่ดีกว่าเดิม ถ้าใครกำลังมองหารถขุดที่มีสมรรถนะสูง ทนทานประหยัดพลังงานและดูหรูหราทันสมัยในเวลาเดียวกัน ต้องบอกเลยว่า Doosan DX225 ปี 2026 รุ่นนี้คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม และนี่ก็คือรีวิวจากช่อง CarCrafted ของเราหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากในครั้งต่อไปขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ครับ